สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานสถานะโทรมาตรกรมชลประทานประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ดิฉันจามิกรตั้งสมคิดค่ะ
ผมอนันต์แสนทวีสุขครับ
ค่ะ เริ่มด้วยการรายงานสถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคกลางและภาคเหนือก่อนนะคะ
อะไรจะทำ
โทรมาตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทำได้ก็ที่เรา
โทรมาตรลุ่มน้ำปิงตอนบนขณะนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ
อืมรู้เลย นั่งดูตั้ง
โทรมาตรลุ่มน้ำวังสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำยมสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
คือตอนแรกก็มีกดพี
โทรมาตรลุ่มน้ำสแกกรังสถานีที่กำลังทำงานอยู่มีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เอซอ อ่าน ทั้งหมดแกะซอแล้วก็ได้แบบข้างหรือไฟ
โทรมาตรลุ่มน้ำวังทองสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโทรมาตรลุ่มน้ำกกสถานีที่กำลังทำงานอยู่มี
แล้วไอ้ แดงแดงตะโกน
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นการรายงานสถานะโทรมาตร
เออโกน รอ พอแล้ว
ลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือและลุ่มน้ำภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำลำปาว สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำมูล สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำชี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำปลาจีนบางปะกง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำจันทบุรีจันทบุรี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันตกนะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าจีน สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำแม่กลอง สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปส่วนของภาคใต้นะครับ โทรมาตรลุ่มน้ำท่าตะเภา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำนครศรีธรรมราช สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โทรมาตรลุ่มน้ำอู่ตะเภา สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโทรมาตรลุ่มน้ำปราณบุรี สถานีที่กำลังทำงานอยู่มี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ สรุปการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันนี้นะคะ สถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคเหนือและภาคกลาง มีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะ และในส่วนของลุ่มน้ำยมระดับเตือนที่สถานี ที วาย สี่สิบสอง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร สถานะโทรมาตรของลุ่มน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลุ่มน้ำชี เตือนน้ำท่วมที่สถานี ที อี หนึ่งหนึ่งสาม บริเวณตำบล ตำบลโพชัย อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่นค่ะ เนื่องจากระดับน้ำอยู่ในระดับเตือนการล้นตลิ่งค่ะ
ครับ สถานะโทรมาตรลุ่มน้ำภาคตะวันตกและภาคตะวันออกครับ มีฝนตกกระจายและเฝ้าอ่าและเฝ้าระวังในบางพื้นที่ครับ ส่วนของภาคใต้นะครับ ลุ่มน้ำปราณบุรี มีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ ระดับน้ำยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวัง บ้านป่าเดง ที พี อาร์ หนึ่ง อำเภอแก่งกระจาน บ้านห้วยมงคล ที พี อาร์ เจ็ด อำเภอหัวหิน บ้านเขาน้อย ที พี อาร์ แปด อำเภอปราณบุรี ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานสถานะโทรมาตรประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอบคุณสำหรับการติดตามกับผมและพิธีกรของท่านขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ